สวัสดีค่ะ Club Gig วันนี้นะคะ เรามาพูดกันในหัวข้อนะคะ คุณสมบัติของผู้หญิงที่ classy ดูแพงนะคะ จะต้องมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาฟังจากโค้ชกิ๊กเลยนะคะ
ครับ โอเค
ค่ะ
ผู้หญิงที่เขาบอกว่าดูแพงเรียกว่าเขาใช้คำว่า classy
Classy ดูแพง
classy ดูแพง คนก็อาจจะบางทีก็อาจจะพูดถึงว่าต้องใช้ของแพงไหม
อืม
ต้องของ
แบรนด์เนมหรือเปล่า
แบรนด์เนมไหมอย่าต้องโมกระเป๋าใบละแสนละล้านอะไรแบบนี้
จะต้องแบบ educate ขนาดไหน
จบการศึกษาแบบไหนอ่ะฮะ
จบนอกหรือเปล่า อะไรแบบนี้
โอเคนะครับ ถามว่าของเหล่านี้ไอเป็นเขาเรียกว่า superficial
อืม
superficial ก็ ช่วยไหม
นิดหน่อยอะค่ะ
เบื้องต้นนิดเดียว
ก็คือมีผลแหละ แต่ว่าไม่ได้เยอะ
นิดเดียว และถ้าเกิดว่ามาเจอ mindset หรือจริตที่ไม่ใช่อะถามตรงๆ ในชีวิตนี้เคยเจอไหมว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายที่ ขับรถดีทุกอย่างใช้ของดี
อ่า
แต่พอเปิดปากพูดมาแล้วรู้สึกว่าแบบแม่งไอ้นี่
แต่ดูชีพ
mindset แม่งมันเรียกว่ารวยมาจากเว็บพนันไงวะ
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืมจะเคยเจอเยอะแยะ
เคยเจอไหมเยอะแยะ
คนที่แบบ สมมุติว่าอันนี้เราไม่บอกเพศแล้วกันเนาะทั่วๆไปก็คือแบบโหขับรถหรู
ไม่เกี่ยวกับเพศ อือฮึ
อะไรใดๆ แต่ว่าด้วยพอรู้จักแล้วมันไม่ได้ช่วยเลยอะ
หรือแบบพูดจากับเฮาเลี่ยนดูถูกคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ดู
เราก็รู้สึกว่าแบบไม่อ่ะอ่ะฮะไอ้นี่มันดูแบบพวกไอ้
อืม
เขาเรียกว่า
ดูชีพแหละ
ดู cheap อ่ะอ่าหรือบางทีกุ้ยมีเงิน
อืม อืม
ถ้าให้พูดตามตรงนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าของอย่างนี้จริงๆ
อืม
แล้วมันอยู่ที่ mindset
ถูก inner
mindset หรือ inner นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นไงผู้หญิงที่แบบ classy หรือ high value เนี่ยนะฮะ
High value
high value เนี่ย value นะฮะแบบนี้นะฮะเขาบอกว่ามันมีองค์ประกอบมันอยู่นะ
<laughs> อืม
<coughs> อย่างแรกเลยแล้วกัน
มีอะไรบ้างคะ
นะฮะ ถ้าเราไม่นับเรื่องแบบจกมาจากเมืองนอกอะไรยังไงนะ อันนี้เขาเรียก superficial กันแล้วแต่คนชอบนะครับ ข้อแรกเลยเขาบอก EQ
EQ ก็คืออารมณ์
<coughs> อารมณ์
อืม ต้องยังไงคะ
ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ตัวเอง และความสามารถในการ control อารมณ์คนอื่น
อืม อารมณ์ตัวเองและคนอื่น
ใช่
อืม
จะสวยจะถือกระเป๋าแพงแค่ไหน แต่ถ้ามายืนแบบ
อา
อีนี่อีนั่น
<chuckles>
ไม่แพง
จริง มันก็จะดูแบบว่า เป็นภาพจำที่ไม่ดีด้วยนะ
ดูเหมือนนางร้าย
อืม
ในช่องเจ็ด
อืม อืม
ในสมัยก่อน
นางร้ายแล้วในละคร
นะฮะ ในละคร
อ่า ค่ะ
นะฮะอะไรแบบนี้มันต้องช่องเจ็ดด้วย เพราะว่าเขาจะเล่นใหญ่
อืม exaggerate
แล้วช่องเจ็ดเขาจะมีความเล่นใหญ่ให้โดนเขาเรียกว่าโดนใจ
อ่า โดนใจแมส
โดนใจ mass นะฮะแต่มันก็เลยไม่ออกไป
อืมค่ะ
high
อืมอืม
นะฮะ ดังนั้น EQ นะฮะคือความสามารถในการเขาเรียกว่า control อารมณ์ตัวเอง
และคนอื่น
และคนอื่น อันนี้เป็นเขาเรียกว่าจุดสำคัญ
อืม
จุดแรกเลย ดังนั้นถ้าใครมีตรงนี้นะฮะหรือว่าเราได้อยู่กับคนแบบนี้นะครับ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ เป็นคนที่อันนี้ยังไม่ได้บอกว่าแพงหรืออะไรแบบนี้นะแต่บอกว่า classy
อืม ก็คือดูแบบ เป็นมีระดับอีกชั้นหนึ่ง
เออเรา
ดูมีระดับอะไรบางอย่างที่แบบเลเวลของจิตใจและอารมณ์
ถูกต้อง
อืม
เราจะไม่รู้สึก แบบนี้กับใครที่แบบว่า mass มากๆอ่ะ
อืมแบบ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอใครที่รู้สึกว่าแบบคนนี้เขาสง่าเขาอะไรวะมันจะมีตรงนี้อยู่
อืม
การพูดการจาอะไรของเขารอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีความถามว่ามันไม่ได้นิ่งแบบแข็งปักนะแต่มันมีความเขาเรียกว่า
เหมือนมันมีความนิ่งอยู่ด้วย
สุขุมเยือกๆมันสง่า
สง่า สง่า
มีความสง่าอย่างนี้แต่เขาอาจจะยิ้มหรือขี้เล่นนะ
อืม
แต่อันนี้คือ EQ นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ต้องฝึก <coughs> มันไม่ใช่ว่าแบบเกิดมาแล้วก็จะเป็นได้เลยทุกคนนะครับมันคือเรื่องการฝึกคุม
จริงค่ะ
อารมณ์ตรงนี้ของตัวเอง
อืม
นะซึ่งถ้าเกิดเป็นในทาง Club Gig เนี่ยคอร์สที่สำหรับฝึกเนี่ยคือคอร์สที่ first class นะ
First class
สมชื่อเลย first class
อืมอยากจะเป็นผู้หญิง First class ดูแพง นะคะ
แล้วก็แบบว่าไอ้พอคนคุยด้วยรู้สึกว่าโอ้โหเวฟคุณแม่งใช่ว่ะ
อืม
อะไรแบบเนี้ยนะฮะแต่ข้อเดียวมันก็ยังไม่ครบเครื่อง
อืม
มันก็เลยต้องตามมาที่ข้อ2แต่ถ้าคุณไปเรียน first class คุณจะครบเครื่องเลยมี
กี่ข้อคะจะบอกกี่ข้อ
โอ้โหวันนี้เหรอ
ไม่หมายความว่าใน First class
มัน 7-8 คลาสน่ะ
อืม
7-8 ชั่วโมงเพราะว่ามันมีเราต้องไปอิงกับงานวิจัย นะครับแม้กระทั่งการ
อืม
movement การขยับตัวทำยังไงให้รู้สึกว่าแบบ
ดูมีระดับ
ใช่ว่ะอะไรแบบนี้
ดูดีมีระดับ
มีระดับอะไรแบบนั้นนะฮะมีงานวิจัยของแบบ
อือฮึ
Notre Dame University มีอะไรคุณมองแล้วคุณจะอ๋อ
อืม
แล้วก็ใช่เลย พอหลังจาก
ค่ะ
EQ เรียบร้อยแล้วมันจะตามมาที่ข้อที่2นะครับเขาใช้ว่าเขาเรียกว่าการวางตัว
คือ การวางตัว
การวางตัวเนี่ยนะ คนที่แบบว่า classy นะแล้วคนแพงเนี่ยนะเขาจะไม่ให้หนึ่งคนเข้าไม่ถึงตัวง่ายๆ
อืม
แต่ไม่เย็นชาจนไกลเกินไป
เข้าถึงยาก อืม
อ่าฮะ
ดูเข้าถึงยากแต่ ก็สามารถ เข้าถึงได้ง่ายในเวลาเดียวกัน
คือมันเป็นเรื่องของ
<chuckles>
space ที่เขาเรียกว่า
กำลังดี
กำลังดี
อืม
หลายคนก็จะแบบแล้วถ้าคุณบางคนจบนอกล่ะมาถึงเจอเพื่อนฝรั่งก็โดดเข้ากอดเลยอย่างนี้ถือว่า ไอ้ถึงเนื้อถึงตัวหรือเปล่าผมก็ว่านั่นเป็นเรื่องของวัฒนธรรม
อืม culture เขาเป็นแบบนั้น
เป็นเรื่อง culture แต่พอหลังจากเอ้ you shake hand กอดหนึ่งทีถ้าเกิดไปเป็นพวกไหนพวกอิตาลีปะ
อาอิตาเลียน
อิตาลีนี่ขนาดผู้ชายผู้ชายมันยังแบบ
Kiss
kiss นะ
อา
อันนั้นก็เป็นธรรมเนียมเขาถูกไหมแต่หลังจากนั้นมันจะ
อือฮึ
distance พุทออกมา
อืม
แล้วก็คุยกันแบบอีกหนึ่ง แบบว่าแบบมีระยะ
อืม
ดังนั้นอย่างที่บอกว่าเวลาผู้ชายเขาแบบมองผู้หญิงที่จะเอามาทำเมียทำแม่ของลูกเนี่ยตรงนี้เขามองนะเรื่องการวางตัว
อือฮึ
แต่ถ้าแบบเขาเรียกว่าไงเดียสมัยก่อนเขาเรียกว่าเจ๊กหลักไปไทยหลักมาเคยได้ยินไหม
เจ๊กลากไปไทยลากมา
<coughs> สมมติเข้าไปในผับเจอผู้ชายชนแก้วคนนี้เข้ามาก็โอบเอวเลย
อา
อีกคนก็มา
คือ easy come easy go อะไรงี้เหรอ
แบบโอ มันเลยตรงนั้นอีกหน่อยนึงอ่ะ
<chuckles>
คือแบบว่าใคร
คือเป็นความหมายที่ไม่โอเค
เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าใครอยากแตะแตะเถอะ
อืม ทั่วถึง
อยู่ในผับอะทั่วถึง
อาทั่วถึง
ไม่มั่วแต่ทั่วถึง
ไม่มั่วแต่ทั่วถึง
แบบนี้ การวางตัวมันก็จะรู้สึกว่ามันไอเขาเรียกคนถึงเนื้อถึงตัวง่ายเกินไปเขาก็จะตีว่ามันไม่น่าใช่เว้ย
มันก็ดูง่ายไง
อะไรประมาณนั้นอ่าฮะแต่ก็ไม่เย็นชาจนแบบพอใครเข้ามาสมมติยื่นมือมาจับไม่จับ
ดูเป็นคนที่แบบ ไม่ อืม
ไปวัฒนธรรมเขาก็ไม่เอาด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นนั่งแข็งๆไอ้นั่นมันก็จะดูแบบอะไรของมึงอ่าฮะ
ก็ดูเหมือนจะหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย ดูหยิ่งยโส
ดังนั้น <coughs> อย่างที่บอกครับมันต้องมีจังหวะในการเข้าใกล้และก็เขาเรียกว่าถอยห่างแบบมีศิลปะ
อือฮึ อืม
นะฮะหมายถึงสมมุติเวลาไอ้ มันก็จะมีผู้ชายมันมีอย่างนี้ด้วยนะสมัยก่อนไปผับอ่ะว่ามันจะ test
อืมเทส
ไอ้พวกเสือเนี่ยมันจะ test
อืม
ไปถึงแบบสมมติเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็เอามือโอบเอวมับ
แล้วไม่ขยับไม่
แล้วพอสมมติไม่ขยับไม่อะไรปุ๊บผู้ชายมันก็จะกลับมาคุยกันนะ test แล้วพี่
อา
test ละ test ละ
ได้ๆๆอา
ยู เห็นไหมมันตีไปเป็นอย่างนั้น
อืมอืม
แต่มันก็จะมีบางคนเขาจะมีลูกล่อลูกชนแต่เขาไม่ได้ด่าแบบอะไรเรื่องนี้นะอันนี้ก็ดูไม่แพงอีกนะ สมมุติว่าเอามือไปโอบเอวปุ๊บผู้หญิงแบบ แกล้งแบบว้ายจักจี้
อืม
ผู้ชายมันตกใจนะ
อืม
สมมุติว่าผู้หญิงกรี๊ดขึ้นมาคนทั้งร้านหันกลับมามองปุ๊บนี่คืออุ้ยเฮียกู
โดน
อะไรเนี่ยกู
อ่า
ไอ้นี่มันฮะมาลวนลามผู้หญิงหรือเปล่าแตะอังเหรอคนเขามองอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงเขาร้องว่าจักจี้ขึ้นมาคนก็อาจจะโอเคแต่คราวนี้ผู้ชายจะรู้แล้วแบบไม่ได้
ต๊ะอั๋ง อืม
แต่ละคนเขาก็มีวิธีแบบนี้ต่างกันแต่ใบหน้าเขายังมีรอยยิ้มอยู่นะ
อืม อืม
อะไรแบบนี้ก็จะ อีกแบบหนึ่ง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของเขาเรียกการวางตัวอันนี้แค่การแตะตัวนะ
อืม
เรื่องของการแตะสัมผัสนะ
อือฮึ
วางตัวมันมีอีกหลายเรื่อง
อืม
ไปเจอเพื่อนเขา
มารยาทแหละ
ไปเจอเพื่อนเขาไปเจอผู้ใหญ่ไปเจอไอ้เขาเรียกว่าตั้งแต่การต่อคิว
อืมในสังคม
ในสังคม มองหมดนะครับ
อืมมันก็คือมารยาทอะเนาะการวางตัว
การที่พูดกับบริกรหรือคนที่มาเสิร์ฟเนี่ยเขามองนะ
อือฮึ
คนที่แบบเขาเวลถึงเขามองนะ
อืม
ว่า handle อย่างไร
อืม จริงถ้าเกิดสมมุติว่า ผู้หญิงที่ classy เนี่ยก็คือจะต้องมีคำพูดหรือว่าการวางตัวที่ดีต่อคนในทุกๆ
น่ารัก
level ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคน level ที่เป็น labor เราจะพูดไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปดูถูกเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็
พูดไม่ดี หรือว่าแบบขิงใส่อะไรยังไงเกินไป
อืมคนขิงอะจะดู cheap
<coughs> ใช่
อืม ใช่
จะดูแบบ
อืม
ประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นข้อที่2นะฮะ
ค่ะ
ข้อต่อไปนะ จริงๆเรื่องการแต่งตัวเกี่ยวนะ
อืม
คนที่แบบว่าไม่เขาจะบอกว่า ในนี้เขาจะบอกว่ามันจะเป็นเขาเรียกมีความเรียบแต่มีสไตล์
ก็คือ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการแต่งตัว คิดว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวว่า
อ่าฮะ
ผู้หญิงที่แต่งตัวดูแพงเนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นแฟชั่นมากแต่
อันนี้สำหรับผู้ชายนะแต่ถ้าผู้หญิงด้วยกันหรือ
อืม
LGBT เนี่ยคุณตะโกนไปเถอะ
อืม อืมอืม
สมมติไปเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้โฮก็จัดเลย
อะไรตะโกนได้
คอไหน คอใหม่ล่าสุด
คอไหนอะไรตะโกนได้
อืม
แต่ถ้าในผู้ชายมองเนี่ยมันมีคำอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่า
อืม
minimal but magnetic
อืมคือน้อยแต่ว่าดึงดูด
minimal แต่ magnetic แปลว่า
ดูมีอะไร
ดึงดูด
อืม
นะเพราะว่าสายตาของผู้ชายมองสีไม่เท่าผู้หญิง
ใช่ใช่ไหมคะคือแบบ
ทางด้านของสรีระนะครับสมัยก่อนผู้ชายเนี่ยถูกเอมมาให้ล่าสัตว์เล็งมาอย่างนี้ผู้หญิงนี่จะเฝ้าถ้ำมันจะมองแนวกว้างก็จะเก็บรายละเอียดได้ครบสีสันอะไรพวกนี้ก็จะเก็บได้ครบเยอะกว่าผู้ชายเยอะอันนี้ก็ถ้าคนเคยอ่านหนังสือมีเล่มหนึ่งท่านแนะนำของทันตแพทย์สมสุจิราชื่อทวารหก
อืม มองแนวกว้าง อืม
นานละแต่สนุกจะบอกเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดในเรื่องจักษุหรือเรื่องตา
ทวารหก อ๋อใช่ๆ อืม
ว่ามองก็ไม่เท่ากันดังนั้นข้อนี้เนี่ย minimal but magnetic คือถ้าจะไปกับเดทกับสาวนะ
อืม
ถ้าไปกับเพื่อนตะโกนไปอย่างที่บอกแต่ถ้าจะไปเดทสาวเดทหนุ่ม คุณออกมินิมอลไว้
อืม
นะครับแต่มีแรง
เรียบเข้าไว้
ดึงดูด
อืม
อาจจะแบบว่ามีเปิดไหล่นิดนึงอะไรยังไงอะไรแบบนี้
แต่ว่า เลือกเสื้อผ้าที่ cutting เนี๊ยบๆหน่อย
ก็ เนี่ยคำอธิบายคำเนี้ย
อืม
ประมาณนี้ดังนั้นผู้ชายไม่ได้มองแบรนด์ขนาดนั้น ถ้าเห็นแบรนด์ก็โอเคก็รู้แต่มองคือมองภาพ
อืม อืม
รวม
อืม คือแบรนด์มันจะทำให้เราดูรวยแหละแต่ว่า
แบรนด์ก็รู้ว่ารวยอ่ะก็ตะโกนบอกว่ารวยเว้ย
ถามว่าเราดูแพงไหมดูมีระดับดู classy ไหมอันนี้มันเรื่องของ mindset และ inner
แล้ว image เนี่ยต้องบอกต้องมีคำนี้เข้ามา
อือฮึ
ดังนั้นไอ ในบทนี้ถ้าในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะNew You Course New You
อืม
ของทาง Club Gig บทที่ 9จะสอนเรื่อง5สไตล์นะครับเรียกว่าที่ผู้ชายเรียกว่าเห็นและ
บทที่9เลย
attract
อืม
แล้วพร้อมภาพตัวอย่างคุณเอาไปดูได้เลย
อืม
นะครับอะไรแบบนี้ว่า
แต่งตัวแบบ
แต่ไม่ได้สอนแฟชั่นนะสอนว่าสมองผู้ชายมองเห็นอะไร
แล้วรู้สึกว่าน่า ดึงดูด
แล้วมันดึงดูด
ผู้หญิงแต่งตัวแบบไหนที่แบบผู้ชายเขา get
ใช่
get ในแง่ของแบบ เสน่ห์แรงดึงดูดทางเพศ sex appeal
ก็ passion
อืม
อะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อ
อืม
ที่จะให้แนะนำนะครับคราวนี้ พอ
New You บทที่9 นะคะ
นี่อยู่บทที่ 9นะคราวนี้จะเห็นนะว่าทะลุได้นะฮะเมื่อกี้อะไร EQ ได้ใช่ไหม
การวางตัว
แล้วก็การวางตัวได้3 อย่างนี้เริ่ม
3 ค่ะ
ถ้าเป็นตัวละคร ใน Netflix เริ่มใช้ได้แล้วนะ เห็นนางเอกเดินมาเห็นไหมแบบลุกได้ EQ ยิ้มแย้ม วางตัวคุยกับเพื่อนกับฝูงกับอะไรนี้เริ่มได้แล้ว เริ่มหลงรักตัวละครแล้วนะ
อือฮึ
นิดๆแล้วไอ้ตัวนี้น่าเชียร์เว้ย
อืม
อ่าฮะคราวนี้มันก็ต้องไปต่อนะครับ ตัวละครนี้ต้องทำอะไรอีกล่ะ เขาข้อที่4ละกัน เขาบอกว่า ต้องมีชีวิตของตัวเองที่น่าสนใจ
กิจกรรม
เขาเรียกว่า attraction through independence นะครับ ก็คือ มีเพื่อนมีชีวิตนะฮะมีอะไรที่ active
อืม
ไม่รอผู้ชายมาเติมเต็ม
activity ที่แบบสนุกสนานมีสีสัน ไม่น่าเบื่อไม่แฟลต
<coughs> ไม่ flat
ไม่เดิม อืม
อันนี้ในคอร์สของ first class มันจะอยู่ในบทหนึ่งนะครับสอนในเรื่องของ dimension หรือมิติ
มิติ อืม
ถ้าเกิดว่าทำงานกลับบ้านทำข้าว ดูหนัง
เหมือนเดิมทุกวัน
นอน อันนี้มีมิติเดียว
อืม
ถ้าเอาอันนี้ไปฉายเป็นหนัง ดูไหม ดูไป3ตอนก็ปิด
ก็เดาเรื่องได้ทุกตอน
เดาเรื่องได้ทุกตอน
ใช่
เบื่อไหม
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ
มันเหมือนตอนโควิดอะค่ะที่แบบทุกวันมันเหมือนกันอะ Groundhog's Day <chuckles> ทุกวัน
เกาฮกดอยนี่เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่
ใช่
ไอ
ตื่นมาแล้วทุกวันเหมือนกัน
ตื่นมาแล้วเหมือนมันเหมือนกับทุกวันมันเหมือนเดิม
เหมือนเดิม repeat
อันนั้นมันเป็นเหมือน เป็น magic หรือเป็นโลกหรือเป็นอะไรคือหนังมันเป็นพล็อตของมันนะว่าแบบว่า
อืม
ตื่นมาแล้วแม่งกลับไปทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่
คือข่าวก็ข่าวเดิม
อืม
เคารพธงชาติเหมือนเดิมร้านอาหารเดิมคนทำอะไรเหมือนเดิมวิ่งไปวิ่งมาตอนเย็นก็หลับ
เหตุการณ์มันเดิมไปหมด
มันเดิมเดิมไปหมดแล้วก็พระเอกใช่ไหม ที่แบบมันตื่นมาแล้วก็แบบ ถ้าเป็นอย่างนี้กูตายดีกว่า
ใช่
แต่หลายคนกลับไปใช้ชีวิตแบบ Groundhog Day ในหนัง
อืม
คือ ทุกอย่างเดิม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 แล้วสุดท้ายก็มาบ่นไม่ต้องผู้หญิงผู้ชายนะบางทีผู้ชายก็บ่นผู้หญิงผู้หญิงก็บ่นผู้ชายก็มาบ่นทำไมมันชีวิตมันน่าเบื่อ
อืม
มี dimension เดียวครับ
ก็เหมือนตอนโควิดไง
โควิดก็มี dimension เดียว
อือหือทุกวัน
ตื่นมาไปซูเปอร์ รีบซื้ออาหาร 2 ทุ่มเคอร์ฟิว
ดูหนัง
ดูหนัง
ดูซีรีส์
แล้วก็นอน
อืม
แล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบนี้แบบไร้จุดหมายถ้าคุณยังเคยจำได้
อืม
นะครับครึ่งปีหรือปีหนึ่ง
ก็ถึงเลิกกันเต็มไปหมด
เลิกกันไม่รู้กี่คู่เพราะว่ามันไม่มีมิติของชีวิตเกิดขึ้น
ใช่ ใช่
แต่พอโควิดหมด หลายคนก็ยังใช้ชีวิตแบบนี้
อืม
แล้วก็มาบ่นว่าทำไม เมียตัวเองไปยุ่งกับคนอื่นทำไมผัวมีเมียน้อยบางทีเรื่องมิติการใช้ชีวิตนี่สำคัญ
อืม
นะครับ
ไลฟ์สไตล์
มันต้องมีไลฟ์สไตล์ชีวิตมันต้องมีอันนี้ first class จะสอนเอาไว้ลองไปดูนะครับว่าคุณต้องมีกี่มิติ
อือหือ
ในคอร์สที่ first class เหมือนกัน
อืม
ฮะแต่คราวนี้พอชีวิตเราน่าสนใจเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าน่าค้นหา
อืม
มันก็จะดึงดูด มันดึงดูดให้เข้าไปดู
อืม
ดีกว่ามานั่งมาโชว์ว่าฉันเหงาฉันเหงาฉันเหงา
อืม
ฉันเหงาอยู่อย่างนั้นอ่ะทั้งวี่ทั้งวัน
อืม เหงาแล้วก็ขอร้องให้คนมาเอาใจ
แล้วก็ขอร้องมาใครมาช่วยรดน้ำให้ต้นไม้กู
ออกดอกออกผลหน่อย
ออกดอกผลสักทีแต่กูไม่มีน้ำอะไรของตัวเองหรอก
อืม
มันก็ลดได้บ้างแต่ให้ลดทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกวันโดยอีกฝั่งไม่ได้เลยมันก็นะ
อืมมันก็
หน่อยหนึ่ง
มันไม่ยาวอะ
มันไม่ยาวนะก็อย่าง
อืมเดี๋ยวก็เหนื่อยกันไปเอง
อย่างคุณฟ้าเป็นยังไงทำยังไงในเรื่องของตรงนี้
ในเรื่องของ
ในการที่จะแบบว่า bring มิติของชีวิตอ่ะอันนี้คุณฟ้าเขาจะเก่งนะครับในเรื่องของ
อืม
ถ้าเกิดคุณไปดูในคอร์สของเขาชื่อตกหลุมรัก
ตกหลุมรัก
บทแรกเลยป่ะเรื่อง Nine Feminine Energy
ใช่ค่ะก็คือ Feminine Energy จะอยู่บทแรกแล้วก็มันจะมีทั้งหมดเนี่ย หกเจ็ดแปดแปดแปดแล้วก็ค่ะแล้วก็มีทิปส์แถมให้ด้วยหนึ่งคลาส
8 คลาสอ่าฮะ ก็มีทิปแถมให้ด้วย บทแรกเท่าที่ผมไปดูสำคัญมากนะครับเพราะว่าคุณฟ้าเขา list ในเรื่องไอ้ feminine energy ขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ได้คิดเองนะมันมี theory อยู่
ทฤษฎี
9 energy
อย่างเช่น Why
<coughs> Y energy
Naive อ่า
queen
Queen
แบบนี้
ก็อีกเยอะแยะเต็มไปหมด
แล้วก็มีนะครับ
ที่ผู้หญิงควรจะ ใส่ energy เหล่านี้ลงไปในตัวเองให้มีมิติไม่น่าเบื่อ
เข้าไปผสม
อ่าฮะ
energy เหล่านี้พอใส่ไปจะเปลี่ยนสภาวะ เวลาเรานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยสมมติเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเขาเรียกว่าสภาวะปกติ
อืม
บางทีตอนเย็นๆเขาเรียกสภาวะอื่นๆ
อืม อ่อม
อ่อมยมยมอะไรแบบนี้ถ้าสามารถเปลี่ยน
ยม อืม
ใช้ energy อย่างที่ใช้ไอ้ Y มาใช้อะไรมาทำให้สภาวะเปลี่ยนได้คนจะติดคุณ
ให้ feel มันเปลี่ยน อืม
ประมาณนี้
ให้ feel มันเปลี่ยน
อันนี้มันก็เลยอยู่ที่ข้อ ในเรื่องของเขาเรียกว่าใช้ชีวิตตัวเองให้น่าสนใจ
ให้มันดูมีมิติ
ให้มันดูมีมิติ
ค่ะถ้าเกิดใครสนใจก็ตกหลุมรัก
ฮะ ตัวลุมรักของคุณฟ้านะครับอันนี้เขา
นะคะ
Feminine Energy เขาสอนดีกับผมนะฮะเพราะว่าผู้หญิงไง
อืม
เขารู้ว่า energy ไหนต้องดึงออกมาอย่างไรนะครับ
ค่ะ
พอคราวนี้พอเห็นตัวละครยังตามมา4ข้อนี้เริ่ม
อืม
หนังเริ่มสนุกแล้วนะ
สวยละ mindset ดีมีมารยาทการวางตัวก็ดี
<coughs> ชีวิตสนุกด้วย
ชีวิตดูน่าสนใจ มีชีวิตขึ้นมาแล้วเป็นตัวละครที่แบบว่า
เป็นไงพอเป็นใน Netflix เริ่มอยากดูละเริ่มนี่นางเอกมาละ
เป็นตัวนางเอกละ นางเอกละ
ใส่อะไรเพิ่ม
<chuckles> ไม่ใช่เอ็กซ์ตร้า
ใส่อะไรเพิ่มอยู่มันมีอีกนะ
อะไรอีกดีอ่ะ
ง่ายสุดแล้วกันก็ sense of humor
อืม ความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆหัวเราะง่ายยิ้มง่าย
อะไรประมาณนั้นหัวเราะง่ายยิ้มง่าย
สามารถเปลี่ยนอารมณ์คนได้ อืม
ฮะขนาดเรื่องของตรงนี้
ค่ะ
คืออยู่แล้วชีวิตสนุกขึ้น
อืม
เราอยู่กับใครก็ตามที่ทำให้ชีวิตเราสนุกขึ้น
อือฮึ อืม ก็
เวลาคนมีความรักอ่ะ มันจะทำอะไร บ้าๆบอๆนะ
ไร้สาระ ทำอะไรไร้สาระได้
ไร้สาระคือถ้าย้อนกลับไปตอนจีบกันใหม่ๆอ่ะ มันจะมีความไร้สาระอยู่นะ
อืม
ไอ้ตรงนั้นแหละที่มันสนุก
ใช่ เพราะมันไม่เครียดมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตคนได้ง่ายๆไง
เออ
คือตอนจีบกันมันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าอุ๊ยทำนู่นทำนี่ก็ดูมีความหมายไปหมด
คือ
อา
แม้กระทั่งเอาแค่นะไปสมมุติไปเดินบนหาด
อืม
นะ วิ่งไล่กันเอาเท้าเตะทรายอ่ะ
อืม
ถามว่ามันมีสาระไหม
ก็ไม่มีแต่มันแบบว่า
แต่มันเป็นฉากในหนังนะ
อืม
มันจะเกิดขึ้นกับตอนที่ มีความรัก
อืม
แต่พออยู่กันนานๆมันจะไม่ทำเว้ย
<chuckles> มันก็จะ
ทำไมเราอยู่มา20 ปีทำไหมไปวิ่งเล่นเอาเท้าเตะทรายกัน
ไม่แต่เราก็
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ
รู้สึกมันไร้สาระหรือว่าไง
อืมมันก็จะมันเหมือนมันเลยจุดที่จะมาแบบว่า อะไรอย่างนั้นไปแล้วแต่ถ้าเราอยู่กันมา20ปีเราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเออนั่งดูดาวอะไรอย่างเงี้ยโอเค
อือฮึ
คือมันก็เขาเรียกว่าอะไรความไร้สาระที่พอยิ่งคบกันนานเข้ามันก็จะเปลี่ยนรูปแบบไป
อ่าฮะ
พอคบกันใหม่ๆมันก็จะแบบอีอะอีอะได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเพราะตอนนั้นมันยังไม่รู้จักกันเนาะมันก็จะมีแต่แง่ที่แบบตื้นๆ
อืมอืมอืม อือฮึ อ่าฮะ
ยังไม่ deep แต่ถ้าสมมุติว่า อย่างเราคบกันมา20ปีแล้วเออถ้าเราไปอยู่บนหาดทรายเราก็คงไม่เอาทรายเตะกันเออเราคงจะนั่งแล้วก็แบบอ่ะมีหมามี
อ่าฮะ อ่า
holiday เราก็อาจจะนั่งพูดคุยถึง
เป็นความสุขที่ลึกขึ้นอะไรแบบนี้อ่าฮะ
อะไรอย่างนั้นใช่มันก็จะเป็นที่มัน deep connection มากขึ้น
อ่าฮะโอเค
ค่ะอืม
แต่เขาก็บอกว่าให้พยายามหาทางใส่นี่เราอาจจะต้องคิดนะ
เหรอ
เพราะเขาบอกว่า ให้ไป bring ตรงนั้นกลับมา
อืม
อาจจะตั้งเป็นโจทย์หรือไปอะไรสักอย่างหนึ่ง
<chuckles>
เดี๋ยวลองดีไซน์กันดูแล้วเดี๋ยว
กำลังจินตนาการอยู่
ลองมาเล่าให้เขาฟังว่า20กว่าปีแล้วสมมุติถ้าต้องไปวิ่งเท้าเตะทรายกันอยู่มันจะเป็นยังไงหรือ ไปทำอะไรที่มัน ไร้สาระแต่สนุกสำหรับคนที่อยู่กับมันนานๆ
เออ ใช่
แต่สุดท้ายมันจะลิงก์มาสู่ตรงนี้แหละคือไอ้เขาเรียกว่าก็คือ humor effect อะแหละ
อืม
คือทำอะไรที่มัน
เออ
humor อ่ะมันคืออารมณ์ขันละกันจะมาบอกว่าไร้สาระแบบเท้าเตะทรายมันก็ไม่ได้ไร้สาระขนาดนั้นมันก็มี
อืม อืม
meaning ของมันอยู่
อืม
แต่ว่าใส่ humor ลงไป
อืม
นะพอนี้พอเขาเห็นเรื่องนี้ เอาเงี้ยเอาแค่5ข้อเนี้ยตัวละคร รักแล้ว
อืม
ถ้าเป็นหนังรักแล้ว
อืม
แต่ถ้าคุณไปดู First Class บวกตบลุงรักนี่ทะลุได้ออสการ์
อืม อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง <chuckles>
อันนี้แค่เบาๆเล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะทุกอย่างมันเป็นทฤษฎี หมดเลยที่เรามาพูดเนาะอืม
นะฮะ แถมท้ายไว้นิดนึงแล้วกันข้อสุดท้ายอย่าลดระดับตัวเองเพื่อความรัก
อื
แล้วจะ classy มาก
ม อืมคือแบบถ้าเกิดเจอใคร ที่แบบ
ไม่ match ไม่ตอบหรือว่ากดเราลงหรือว่าอะไรที่มันให้ตัวเองไม่ฉายอ่ะไม่ชายไม่อะไรอย่างเงี้ยออกมา
อืม อืม ก็คือแบบผู้ชาย toxic อะไรพวกนี้
ก็มันหลายแบบนะทั้ง toxic ด้วยทั้งไอ
Narcissism อะไรอย่างงี้
narcissism หรือว่า NPD หรือแม้กระทั่งเอาง่ายๆเจ้าชู้ไปเรื่อยแล้วก็เชื่อเขาไปเรื่อย
อืม
เคยมีเพื่อนที่รู้สึกว่ามึงไม่ควรจะอยู่กับคนผู้ชายแบบนี้ไหม
เยอะแยะ
รู้สึกกับมันยังไง
ก็รู้สึกเลยว่ามันแบบมันฉายได้มากกว่านี้มันแบบทำไมมึงไม่ไปหาคนที่คู่ควรกับมึง
อืม คือสมมติ
<chuckles>
เรามองมันเป็นยังไง
ก็ดูห่อเหี่ยวเป็นชีวิตที่
เป็นห่อเหี่ยว
แบบว่า
อือฮึ
เออดูมันมีความอะไรกดๆอยู่อะเออมัน
สมมติมึงจบมหาลัยก็ดี ใช่ไหมชีวิตมึงถ้ามึงไปฉายแบบนี้ก็ดีทำไมมึงต้องมาทนอยู่กับคนแบบนี้วะเราไม่ได้ไปดูถูกมันว่ามันจนหรือมันอะไรนะแต่เรารู้สึกว่าแบบ
อืม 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 ในเมื่อแบบเหมือนกับเธอมีปีกอะแต่เธอไม่ได้ใช้ปีกนั้น
อืม อืม
เออ อารมณ์นั้น
จะพูดว่าสมเพชได้ไหม
อุ๊ยไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงเพราะเป็นเพื่อนสนิท <laughs>
ไม่ได้อย่างนั้นแค่แบบว่า
สงสาร
อืม คือเขาก็มีความสุขดีนะ เขาก็มีความสุขดีในตอนนั้นอะฮะก็เขาก็มีความสุขเลยแหละแต่เพียงแต่ว่าในเราอะคนนอกอะเราแค่รู้สึกว่าเอ
เออ แต่ อืม อืม
อมันมีอะไรที่มันดีกว่านั้นเยอะโดยที่เขาไม่ต้องออกแรงอะไรมาก
อ่า
เออเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเออการที่เขาจะต้องไปหาสิ่งที่ดีกว่าแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบต้องใช้ energy อะไรขนาดนั้นคือเหมือน
อืม
energy ของเขาอะมันมี energy ที่ มันต้องมีผู้ชายที่มี energy ที่แบบว่า
เหมาะกับเขาอะแล้วก็ match กับเขาแล้วก็
เออใช่มันเป็นจิ๊กซอว์กันอยู่แต่เขาอะดันทำตัวให้ไป
boost ตรงนี้ขึ้นมา
match กับ energy ที่มัน
ที่มัน
low ที่มันไอ้นี่กว่าใช่กว่า
low level เรียกพวก low level อ่าฮะ
อะไรเงี้ยอืมแต่สุดท้ายเขาก็ออกมาได้ก็แบบยินด
ดังนั้น แล้วสุดท้าย energy เขาไม่ใช่สุดท้ายเขาก็ต้องออก
ี
แล้วสุดท้ายก็ไปเจอคนที่
อืม
match ตัวเองแล้วคราวนี้ก็ชีวิตก็มีความสุขไม่ต้องพยายาม
ใช่ โดยที่ไม่ต้องพยายาม คือจะบอกว่าการพยายามเนี่ยมันไม่ได้เกิดแต่กับ
<coughs> อือฮึ
เราที่จะต้องทำตัวเองให้เลเวลเท่าใครที่แบบ energy สูงกว่าเรานะการที่เราจะต้องลด
อืม
เลเวลตัวเองหรือว่าลด
อืม
energy ตัวเองลงมาให้ต่ำเท่ากับคนที่เราคบอยู่ถ้าเราจะปรับให้ลงอ่ะมันก็เหนื่อย
อืม อืม เออ
ถูกไหมคะเออมันเหนื่อยเหมือนกัน
อ่าฮะ โอเค อ่า
อืม
ฮะอันนี้เขาเรียก social value
อืม
theory
อืม
ก็คือมันต้องหาอะไรที่มัน
match กันหรือว่าปรับกันเล็กน้อยจูนกันนิดหน่อย
match กันด้วย คนสูงสูงดึงตัวเองลงไปให้หาไป match กับ
เหนื่อย
คน low level ล่ะเหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อย
อย่านึกว่ามันคือความรักนะแม่งเหนื่อย
อืม
มันใช้พลังมหาศาลเลยแล้วแม่งไม่ตอบโจทย์ลองดูว่าคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าดูคลาสนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าแบบ ฉันไม่คู่ควรว่ะ หรือฉันมีอะไรที่คู่ควรมากกว่านี้
อืม อืม
ทำตัวเป็น magnet ไปดู first class แล้วก็ตกหลุมรัก
แล้วก็ตกหลุมรักนะคะคุณจะเป็นผู้หญิง
2 อัน ใช่
classy ที่ทุกคนตกหลุมรัก
ใช่นะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้เอาเบาๆไปแค่นี้ก่อน หวังว่าทุกคนคงเห็นภาพแล้ว คิดถึงความรักคิดถึง Club Gig มีอะไรทักมาที่
ค่ะ
Line @Club Gig กันได้ 24 ชั่วโมง วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ